สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสขับรถ ผ่านมา ทางภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ได้ผ่านสะพานห้วยตอง ก็เลยจอดรถแล้วก็ถ่ายรูปเอา บรรยากาศมาลงไว้ให้ดูนะครับ แล้วผมก็ขับรถ ต่อมาระหว่างทางผมก็ได้ผ่านพระธาตุอินแปง ซึ่ง ผมเคยผ่านมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยได้มีโอกาสแวะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาสักครั้งหนึ่งเลย วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากครับ ก็เลยได้แวะเข้ามากราบไหว้พระธาตุอินแปงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ วันที่ผมเข้ามา ค่อนข้างสงบเงียบไม่มีผู้คนนะครับ แล้วก็ได้รับรู้ถึง บรรยากาศดีๆความเงียบสงบที่อยู่ภายในวัดนะครับ อันนี้คือทางเข้ามานะครับ เข้ามาจากถนนใหญ่ ประมาณ200 เมตรเองครับผม บรรยากาศภายในวัดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วระหว่างทางผมขับรถมาผมก็เลย ได้แวะเข้ามาที่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซึ่งปกติแล้วก็ขับรถ ผ่านอยู่บ่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้มีโอกาส แวะเข้ามาสักครั้งหนึ่ง ครับวันนี้ก็เลย ถือโอกาสดีครับได้แวะเข้ามา ด้านใน แล้วก็ได้นอนด้าน ในนี้หนึ่งคืนนะครับ วันนี้ผมมามีคนเข้ามากางเต็นท์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ภายใน อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ก็จะมีร้านค้าอาหารตามสั่ง กาแฟก็มีขายนะครับ อาหารการกินค่อนข้างสะดวกสบายครับ ที่กางเต็นท์ค่อนข้างกว้างขวาง ห้องน้ำก็ ถือว่าเข้ากันได้สะดวกสบายอยู่นะครับ แต่บริเวณ ลานกางเต็นท์ สนสวย ตรงที่ผมนอน แนะนำว่าอย่าไปกางเต็นท์ บริเวณชิดชายป่ามากนะครับ เพราะว่าบริเวณนั้นจะมีช้าง ช้างป่า ออกมาหากินตอนกลางคืนครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่แนะนำให้กางบริเวณใกล้ชายป่ามากนะครับ เนี่ยครับผู้คนวันที่ผมเข้ามาพัก ก็น่าจะมีประมาณสักเกือบ 20 เต็นท์ได้ครับ บรรยากาศตอนกลางคืนวันที่ผมมาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 14 องศาครับ บริเวณป่าด้านใน ตามรูปภาพนี้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ไปกางเต็นท์นะครับ เพราะว่าเสี่ยงต่อช้างป่าที่จะเข้า มาทำร้ายเราได้ครับ อากาศดีครับ ผมมาถึงนี่ประมาณบ่าย 3 โมงเย็น อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้ว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อันนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ทางเดินนี้ก็เป็นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ถ้าจะเข้าไปเดินต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป เพื่อความปลอดภัยครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเผื่อไปเที่ยวไหนคลิปหน้า เจอสถานที่ใหม่ๆ ผมจะนำมาลงไว้ให้ทุกท่านได้ ดูกันอีกนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม